อำเภอลำดวนร่วมกับ สำนักงานเกษตรอำเภอลำดวน ภูมิใจนำเสนอ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านโคกกะดวด หมู่ที่ 9 ตำบลลำดวน อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เพื่อเป็นศูนย์กลางการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ลดความเสี่ยงของการระบาดศัตรูพืช แก่เกษตรกร เป็นจุดในการเฝ้าระวัง และแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืชของชุมชน รวมทั้งถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี ด้านการจัดการศัตรูพืช อย่างถูกต้องและเหมาะสม ภายใต้แนวคิดชุมชนจะเข้มแข็งและยั่งยืน ต้องปฏิบัติโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกร
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านโคกกะดวด มีผลงานสามารถช่วยเจ้าหน้าที่แก้ไขปัญหาเรื่องศัตรูพืชในชุมชนได้เป็นอย่างมาก
เป็นศูนย์ที่มีหน้าที่ในการ ถ้าเราเรียกง่ายๆก็คือเหมือนหมอ เหมือนสถานีอนามัยนะคะก็จะ มีการให้การ เรียนรู้เรื่องการป้องกันกำจัดศัตรูพืช การผลิตสารชีวภัณฑ์
จากปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตร ประกอบกับแรงงานส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ทางศูนย์ได้มีความคิดริเริ่ม ประดิษฐ์นวัตกรรมรถไถเดินตาม ฉีดพ่นชีวภัณฑ์ รถไถดำนา และเครื่องตัดหญ้า ต่อมาได้นำเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน มาปรับใช้ฉีดพ่นชีวภัณฑ์ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหา ประหยัดพลังงานคน ประหยัดเวลา สามารถฉีดพ่นพื้นที่เกษตรได้มากขึ้น ประมาณ 100 ไร่ต่อวัน ปีพุทธศักราช 2564 ขอรับสนับสนุนโดรน ผ่านกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านโคกกะดวด เพื่อใช้ในการพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ การจัดการศัตรูพืชสู่ชุมชนต่อไป สมาชิกมีความคิดริเริ่ม ใช้พื้นที่ทำการเกษตรน้อย แต่ได้ผลตอบแทนที่สูง โดยการปลูกพืชในโรงเรือน ร่วมกับการใช้ชีวภัณฑ์ผ่านระบบน้ำหยด
นอกจากนี้ สมาชิกมีการนำภูมิปัญญาน้ำหมักสมุนไพรกำจัดเพลี้ยอ่อนมาใช้ ขยายผลสู่เกษตรกรทั้งใน และนอกพื้นที่จนเป็นที่ยอมรับ
นับว่าศูนย์มีแนวความคิดที่สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจแบบใหม่ หรือ BCG Model คือการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม มาต่อยอดผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า และมุ่งเน้นการลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืน
การสำรวจแปลงพยากรณ์เป็นหัวใจสำคัญของการเฝ้าระวังศัตรูพืช
ศูนย์ได้มีการสำรวจเก็บข้อมูลศัตรูพืชศัตรูธรรมชาติ รวมถึงปัจจัยสภาพแวดล้อม มาวิเคราะห์ ร่วมกับสถานการณ์การทำลายของศัตรูพืช เพื่อให้สามารถคาดการณ์การระบาดศัตรูพืชได้ถูกต้อง พร้อมแจ้งเตือนผ่านสื่อต่างๆ และวางแผนการผลิตชีวภัณฑ์ได้ทันสถานการณ์ นอกจากนี้ ศูนย์ยังมีแปลงเรียนรู้การใช้ชีวภัณฑ์ แปลงเรียนรู้พืชทางเลือก และแปลงสาธิตการทำเกษตรอินทรีย์ ร่วมกับการใช้รถไถดำนา เพื่อให้สมาชิกเกษตรกรเห็นความสำคัญ และนำไปปฏิบัติตาม ทางศูนย์เป็นแหล่งผลิตขยายชีวภัณฑ์และให้บริการแก่เกษตรกร จากผลการใช้เทคโนโลยีและชีวภัณฑ์ชุมชน บ้านโคกกะดวด ไม่พบการระบาดของโรค และแมลงศัตรูพืช จึงทำให้องค์ความรู้ในการจัดการศัตรูพืช ที่ทางศูนย์ได้มอบให้แก่เกษตรกรนั้นเป็นที่ยอมรับ เกษตรกรมีการนำไปปฏิบัติตาม จากการระบาดโรคไหม้คอรวง เมื่อปีพุทธศักราช 2562 ศูนย์ได้นำชีวภัณฑ์ไปร่วมแก้ไขปัญหา สร้างการรับรู้ ร่วมจัดงานรณรงค์ฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาในนาข้าว ร่วมลงพื้นที่ประเมินความเสียหายของข้าวจากโรคไหม้คอรวง นอกจากนี้ศูนย์ยังมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เช่น ร่วมสำรวจโรคใบด่างมันสำปะหลัง ร่วมเป็นวิทยากรด้านการจัดการศัตรูพืชในเวทีส่งเสริมการเกษตรต่างๆ ถือว่าเป็นความก้าวหน้าและความสำเร็จของศูนย์ ทางศูนย์ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สร้างระบบนิเวศทางการเกษตรที่ดี เพื่อความยั่งยืนแห่งการเกษตร การดำเนินงานร่วมกับกลุ่มเครือข่ายต่างๆ จะช่วยสร้างพลังในการดำเนินงาน เพิ่มโอกาสในการแก้ไขปัญหา และพึ่งพากันและกัน ซึ่งทำให้ศูนย์เกิดความเข้มแข็ง และที่ขาดไม่ได้ คือการสร้างความยั่งยืนในการจัดการศัตรูพืช คือการพัฒนาเยาวชนให้เป็นทายาทเกษตรกร ที่จะเป็นกลไกในการพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสานต่อองค์ความรู้การจัดการศัตรูพืชในอนาคต วันนี้ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านโคกกะดวด จึงเป็นกลไกเล็กอีกกลไกหนึ่งที่จะเข้าไปเปิดพื้นที่การเรียนรู้ของเกษตร ในการแก้ไขปัญหาศัตรูพืชอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง และมีรอยยิ้มในทุกๆวัน